สวัสดีค่ะ วันนี้มากับอาหารตามสั่ง ผัดกะเพรา Hi everyone, today I will show how to cook pork style basil, two style, spicy and not spicy. สำหรับวันนี้นะคะ วันมีออเดอร์จากเพื่อนที่ทำงาน คำว่าออเดอร์นี่ก็คือไม่ได้ขายนะคะทุกคน เพียงแต่เขาให้เงินมาซื้อของที่จะทำกับข้าวค่ะ เป็นผัดกะเพรา2รสชาติแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด ทุกครั้งที่วันผัดกะเพรา2กระทะมันจะมี2รสชาติเสมอค่ะ ทีนี้นะคะวันก็เลยจะผัดกระทะเดียวแล้วใส่พริกน้อยก่อน แล้วค่อยใส่พริกมากทีหลัง Now you can see Thai basil and you can buy in Asian shop everywhere. I begin with steak, pork, black pepper and onion together without oil because the pork they have a little bit oil and enough for cooking. The name in Thai is ผัดกะเพรา เราก็เริ่มต้นจากหอมหัวใหญ่นะคะ เอาไปผัดกับเนื้อหมูซึ่งวันเลือกใช้เป็นหมูติดมันค่ะ และใส่พริกไทยดำบดหยาบลงไปด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมัน มันจะมีมันหมูออกมาจากหมูแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็มากพอแล้วนะคะ <laughs> สำหรับความอ้วน เพราะฉะนั้นสูตรนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยค่ะทุกคน ผัดหมูให้สุกก่อน แล้วใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ The recipe how to cook Thai basil style pork is pork slice. What kind of pork do you like? You can choose it. And black pepper, onion, Knorr powder, soy sauce, and oyster sauce. A little bit sugar if you like. ก็ปรุงรสเท่านี้นะคะ น้ำตาล คนอร์ ซีอิ๊วดำ อ๋อ and black soy sauce too is a will make ผัดกะเพรา delicious. เคล็ดลับของความอร่อยมันอยู่ตรงซีอิ๊วดำค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันชอบกินกะเพราแบบมีซุปค่ะ ไม่ชอบแบบกะเพราแห้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีน้ำซอสราดข้าวด้วยค่ะทุกคน วันก็จะผัดแล้วก็ปรุงรสทีเดียวไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเติมพริกค่ะ ส่วนใครที่ชอบกะเพราแบบแห้งก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ Someone like to have a little bit salt soup, you can have a little bit water. If someone like dry still, you can don't need to use the water. Sorry if I not so good and not so well English language, but I try to translate for some my subscribers. ตอนนี้นะคะเราก็จะผัดทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันค่ะ วันจะบอกทุกคนว่าอร่อยมาก อยากทำให้ชิมกันเลยทีเดียว แต่สูตรนี้นะคะอาจไม่ถูกใจคนไทยที่ชอบความเผ็ดร้อนของพริกกับกระเทียมที่ผัดในน้ำมันค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ที่เมืองนอกเราต้องประยุกต์ใช้จริงๆค่ะ เพราะว่ากลิ่นผัดพริกกระเทียมกับน้ำมันเนี่ย เหม็นฉุนไป3บ้าน8บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับอาหารไทยในต่างแดน แต่สูตรแห่งความอร่อยนั้นอยู่ที่สูตรใครสูตรมันค่ะ แต่วันชอบการผัดกะเพราใส่พริกไทยดำมากๆเลยค่ะ มันอร่อยมากนะคะ พอผัดทุกอย่างสุกแล้วก็สังเกตที่หอมใหญ่ค่ะ We can look is cooked when white onion is cooked. We can put garlic and chili. I will begin with not so much spicy. I make two taste today. Much spicy and not so much. I cook for one time and just sharing for two tastes. Now we put Thai basil. The good taste with Thai basil, but if you cannot find Asian market, you can buy basil every shop. And now I live in Sweden. We can find Asian shop and have Thai basil in Asian everywhere in Sweden and Norway. We just cook for the green leaf. Basil is cooking, and we just sharing half for one box and half for spicy. This box is not for spicy, and for spicy, the best spicy and good taste with dry chili. We can put half fresh chili and half dry chili.
You can try if someone likes spicy from Thai taste, you can mix fresh and dry red chili. Now my ผัดกะเพรา is already cooking. Thank you for watching and subscribe my channel. See you next time. ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เราก็มีผัดกะเพรา 2 รสชาติ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับวันนี้นี่คือ 200 โครเนอร์ประมาณ 700 บาทค่ะ ก็เรียกว่าซื้อทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ข้าวสารด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ